เปิดตัวแล้วที่จีน Honor X ยี่สิบ SE ห้า จี ใช้ชิป Dimensity เจ็ดร้อย ให้กล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รองรับ ห้า จี สองซิม มีชาร์จไว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ราคาเริ่มที่ แปดพันเก้าร้อย บาท เปิดตัวแล้วที่จีน Honor X ยี่สิบ SE ห้า จี ใช้ชิป Dimensity เจ็ดร้อย ให้กล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รองรับ ห้า จี สองซิม มีชาร์จไว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ราคาเริ่มที่ แปดพันเก้าร้อย บาท ล่าสุดทาง Honor ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ โดยใช้ชื่อว่า Honor X ยี่สิบ SE ห้า จี ที่มาพร้อมกับสเปคที่ครบเครื่อง รองรับ ห้า จี แบบซิมคู่ ให้กล้องหลัง สาม ตัว มีราคาเริ่มต้นที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Honor X ยี่สิบ SE มีหน้าจอแสดงผล ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus มีการเจาะรูบริเวณด้านบนเพื่อใส่กล้องหน้า บอดี้ด้านหลังของตัวเครื่องสะท้อนเล่นกับแสงได้อย่างสวยงามเลยครับ ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย ให้แรมขนาดสูงสุด แปด กิก พร้อมรอมความจุ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ตั้งแต่แกะกล่อง แต่ไม่มี Google Mobile Service มาให้นะครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว ที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้อง Portrait ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และกล้อง macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล มีระบบสแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง รองรับการใช้งานบนเครือข่าย ห้า จี ทั้ง สอง ซิมการ์ด มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีคือ สีดำ สีเขียว สี Rose Gold และสีเงินครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Honor X ยี่สิบ SE มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ แปดพันเก้าร้อย บาท ส่วนรุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ